สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาดูมะนาวดกค่ะ มะนาวดกดกมากที่สวนโคกหนองนาทำไมดก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เผื่อบางคนอยากจะทำอย่างนี้บ้าง ง่ายนิดเดียวนะคะ ปลูกมะนาวไม่ต้องดูแลอะไรมาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมาย มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ดูมะนาวก่อนกันแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ มะนาวดก ที่จริงอาจารย์เขาเก็บบ่อยมากนะ เนี่ย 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 แนะนำอาจารย์สมหมายนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โคกหนองนาค่ะ โคกหนองนาตรงเนี้ย
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
เขาเรียกโคกหนองนาอะไรนะคะอาจารย์
บ้านท่ายาว
อ๋อ โคกหนองนาบ้านท่ายาวที่
เทศบาลป่าไผ่
อ่าเทศบาลป่าไผ่
สันทรายนะครับ สันทรายครับ
ค่ะ ป้ากิ๊กก็มาปลูกหญ้าไผ่น้ำกับอาจารย์ทีนี้เห็นมะนาวในดกมากก็เลยถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่าไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย แต่ว่าใส่อะไรนะอาจารย์
ใส่เศษอาหารที่เหลือจากบ้านแต่ละวันครับเฉลี่ยกันประมาณสิบห้าวันครั้งอาจารย์ครับ
เห็นไหม ไม่มีปุ๋ยอะไรมากค่ะ ใส่สิบห้าวันครั้ง หรือว่าเดือนละสองครั้งนะคะ
ครับเฉลี่ยครับ
เศษอาหารจากบ้านเราเอามาใส่กบโคน แล้วก็เคล็ดลับของอาจารย์อย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งวงบ่อปลูกสองต้น
จะปลูกสองต้นครับสองต้นครับ
ค่ะ ปลูกสองต้นเพื่อให้เขาแย่งอาหารกัน
แย่งหาแล้วก็แย่งรับแสงด้วยอาจารย์ครับ
อ่า
รับแสงด้วยก็จะเป็นพุ่มสวย
แย่งกันเนาะ แย่งกันออกมารับแสงแดด
ครับเป็นพุ่มสวย
ก็เลยทำให้เขาเจริญเติบโตดี
ครับ ครับ
ให้ลูกให้ผลดี เนี่ยลูกโตๆสวยๆที่จริงอาจารย์เก็บบ่อยมากนะ ดูสิเนี่ยลูกเล็กๆก็กำลังออก เดี๋ยวจะพาดูหลายๆวงบ่อนะคะ เป็นอย่างนี้หมดสวนเลยค่ะ เนี่ย สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็ปลูกไปแล้วที่ถ่ายคลิปไปนะคะ ปลูกต้นเดียวเดี๋ยวต้องหาไปปลูกอีกต้นละ <laughs> ตัวอะไรน่ารักจัง
แมลงปีกผล <laughs> ศัตรูศัตรูครับ
เห็นไหม นี่ดกดกทั้งนั้นเลยค่ะ ข้างล่างก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเต็มหมดเลยนู่นแหละ
โอ้จะดูสิ โอ้โห ด้านนี้เป็นพวงๆเลย
ทุกต้นครับทุกต้นเลย
อ่ากล้องมาจับทางนี้ ดูสิคะ เนี่ย
โตดีนะ
โอ้โห ลูกโตๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ถ้าใครอยากปลูกมะนาวแล้วให้ออกลูกดกๆ อย่าลืมนะคะ เอาเศษอาหารจากบ้านเรานะ เก็บเก็บรวบรวมกันไว้ แล้วก็เอามากลบไว้ที่โคนนะคะ ไส้เดือนก็เยอะค่ะ
เยอะมาก
เยอะมาก ไส้เดือนมากินเศษอาหาร แล้วก็ มาไส้เดือนก็มีขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนเนาะ แล้วก็ช่วยพรวนดินทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ดูต้นอื่นบ้าง ดกแทบทุกต้นค่ะ ดูสิเนี่ย อันนี้ต้นข้างๆกัน ในวงบ่อทั้งนั้นเลย ป้ากิ๊กเอาไปกินบ่อยน้ำเยอะค่ะ
นี่ก็เยอะตุกดกทุกต้นอะหนูทั้งนั้นเต็ม
บีบทีนะโจ๊กโจ๊กเลย
เดินไปโน่นเลยตั้งตั้งตั้งเป็นแถวเลยครับ
โอ้โห นี่ค่ะ นู่น แทบทุกวงบ่อเลยดกมากๆเลยค่ะ ลูกนี้ อืม น่ารักจริงๆ โอ้โห อันนี้กำลังออกลูกใหม่ เป็นพวงเป็นพวงเลย เนาะ เอากล้องลองส่องไปไกลๆดูสวนนะคะวงบ่อมะนาวเยอะแยะแล้วก็ดกทุกวงบ่อค่ะ ดกหมดเลย โอ้โหอันนี้กำลังออกลูกเล็กๆลองมาดูต้นนี้ นี่เป็นพวงๆเลยค่ะ ฮะไม่ได้พูดเล่นๆนะคะดกทุกวงบ่อเลยค่ะ มีคนมาเห็นแล้วเขาก็ชอบใจหลายคนว่าเขาขอซื้อกิ่งตอนอาจารย์กำลังตอนขายอยู่ เนี่ย ดกมากเลย โอ้โห
อยู่ข้างหน้าเด็ก
เก็บบ่อยๆเพราะว่ามีคนมาซื้ออาจารย์เขาก็เก็บให้ เนี่ยออกลูกมันมันดกแทบทุกวงบ่ออะดูอันนี้อีกวงหนึ่ง วงบ่ออีก วงหนึ่งก็มีสองต้นนะคะดู สองดูดูดูลูกเขา เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมคะ
นั่นน่ะเศษอาหารกันข้างล่างเศษอาหาร
อืมอ๋อได้ถุงเศษอาหารอาจารย์วางไว้ นู่น นี่ดูถุงเศษอาหาร
นั่นเศษอาหารข้างล่าง ตรงนี้ร่วงโรยเลย
อาจารย์เอามาเทแล้วก็เห็นไหมคะ <laughs> เทเศษอาหารไว้ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่เศษอาหารอย่างเดียวแต่เศษอาหารก็มี
ที่ตรงนี้ จะด้วยด้วย
ธาตุอาหารของพืชหลายอย่างนะที่จะเป็นปุ๋ยพืชเพราะว่าคนเรานะกินอาหารแต่ละวันน่ะ ห้าหมู่เนาะมีสารพัด รวบรวมไว้แล้วก็เอามาใส่วันนี้ได้สองสามวงบ่อแล้วก็วันถัดไปก็ไล่ๆกันไปใส่จนหมดสวนครบสิบห้าวันก็มาไล่ใหม่ไล่ขึ้นไปใหม่ นะดกมากๆโอ้โหน่ารักจริงๆลองดูนะคะถ้าจะเดินรอบก็คงไม่ไหวละ เพราะว่าฝนมาหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วค่ะ พามาดูมะนาวดกแล้วก็วิธีปลูก ปลูกสองต้นนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรเก็บไว้ที่บ้าน ยิ่งใครปลูกแค่สองสามต้นนะคะสบายเลย เอาเศษอาหารในครัวมาให้เขา กลบๆสักหน่อยนะคะ กันแมลงวันตอมถ้าที่บ้านเราเนาะอันนี้เป็นในสวนไม่เป็นไร กลบดินไว้ แล้วก็ รดน้ำปกติยิ่งหน้าฝนเนี่ยก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ เขาก็จะออกดอกออกเนี่ยขาวโพลนเต็มไปหมดออกดอกออกผลตามมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เลยแป๊บเดียว
ไปเดี๋ยวเก็บข้างหลังดีกว่า อันนี้ไว้ดูบ้าง ไว้ดูเลย อย่างนี้ลูกอะ
โอ้โหเก็บเอาเลยอาจารย์ที่มันร่วงเนี่ยเสียดาย
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาลูกสวยๆไม่เอา เอาลูกงามนั่นแหละ
เสียดายจัง
ไม่ลูกดีนั่นแหละมันถูกเต็มที่
อืม
นี่เดี๋ยวไปดูข้างหลังแบบนี้
อ๋อ
ข้างหลังบ้างข้างหลัง
ส่องไปทางหัวคลิปท้ายคลิปก็ได้ลูกสอง สวยเขาอยากดูวิวโคกหนองนา
นี่ตอนนี้มาเห็นเนี่ยนี่มะนาวแปลกไหมลูกนี่ มะนาวแปลกตอนนี้เหมือนส้มโอเลยเนี่ยนี่ ผมซื้อมาสามแล้วเนี่ยนั่นเหมือนส้มโอเลย
<laughs> มะนาวนั่นน่ะดิ
ดูแต้มดูลูกๆก่อนนะโทษนะดูดูเนี่ยลูกๆมะนาวที่ไหน
เออ โอ้โห อันนี้ลูกแป้งๆเลยนู่นน่ะ
สมบูรณ์ไหมเรื่องความสมบูรณ์เออใช่ไหมครับป้าติ๊กดูนี่
เออ
ความสมบูรณ์
โอ้โห
เอาไปกิน
มะนาวลูกใหญ่น้ำโจ๊กเลยนั่นน่ะดิ
ก็ดูเลยอาจารย์ไม่ได้คุย หลังๆมันมีเยอะที่เราจะไม่ถึง มาดูกันหลังแต่นี้
อืม
นี่นี่ป้าติ๊กติ๊กดูแต่นี่เห็นไหม อืมอืม โทษนะ
ไอ้คนบางคนปลูกมีแต่ใบ
อืม ความสุขมันอยู่ตรงนี้
เออ
ตัวเงินมันไม่ใช่บางที เราให้เราดูแลกันอาจารย์ครับนี่ความสุขแล้ว เอาจริงๆเดี๋ยวให้เตรียมนี้เอาไปเอาอีก ไม่ต้องเอามากทีเดียวจะปจิกทยอยดีกว่าผมให้นะไม่
ค่ะค่ะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเนาะ
เออ นี่นี่เห็นไหม
มันได้กินสดสด
ไม่ใช่ลูกเน่าที่อ่ะมันถูกจริงๆนะ
โอ้แฟนหนูวันแรกอะที่อาจารย์ให้ไปกินสามลูกเลยวันนั้นอะเช้ากลางวันเย็นเลย
ผมหาย ผมหายกับวันนี้ดอกทุกอย่างลูกเหงือกอะ
เอาอีกว่าเอาอีกแก้ว
อาจารย์มาเดินดูแต่นี้ไม่ใช่ตรงนั้น ลูกเยอะนี่เนี่ยดูดิเนี่ย
โอ้
ตรงนี้ผมไม่โชว์ที่นะ
โอ้โห
ดูลูก ผมไม่โชว์ที่ตรงนี้ ลูกดูแต่ลูก
มันออกลูกเล็กๆมาเป็นพวงเป็นพวงเลย
ลูกดูแต่นี้นี่ นี่เป็นต้นนี้ต้นนี้แต่นี้
โอ้โหต้นนั้นก็พลาวเลย
โอ้ดูแต่นี้นี่นี่ถ้าเดี๋ยวดูมะนาวแพงเลยผมไม่รวย
โอ้
ลูกดูแต่อืม
ไปให้ขอดูเด่นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดต้นนี้ยิ่งกับส้มเขียวหวานป่ะ
เห็นไหม อ๋อ
เนาะ
ได้เห็นภาพจริงๆก็ลูกนะ
โอ้ เหมือนส้มเขียวหวานเลย
เดี๋ยวลูกก็โตเดี๋ยวมันสุกแล้ว
หลานก็กินกินบีบเอาใส่น้ำให้กินดีขนาดของหวานไม่ชอบชอบเปรี้ยว พอแล้วอาจารย์พอแล้วงั้นนะก็
เออก็จะย่อยก่อนนะ
เออหมดค่อยมาเอาใหม่หมดค่อยมาเอาใหม่
โอเคไม่ต้องซื้อในทีมเราไม่ต้องซื้ออาจารย์ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
บอกบอกบอกพ่อลูกนะไม่ต้องไปซื้อกลุ่มเราเนี่ย
ไปใส่ถุงเลย เนี่ย ลุงสมหมายเลยใจดีใจดีนะ
ไม่ไม่ ไม่กลุ่มพวกเราก็บอกเออดูแลกัน